อ่าตอนนี้ถ้าท่านใดเนาะจะร่วมขบวน ในการเวียนพระอุโบสถนะเป็นการเวียน
ในการแห่นั้นไหวสิครับ
ไหวไหมครับ ไหวนะ
ปลัดของเราแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ
อ่าทั้งปลัดทั้งบริหารกระทรวงเดี๋ยวเราจะเวียนโบสถ์รอบสุดท้ายนะ
ครับ
อ่าในในการบรรพชาอุปสมบทอ่ายอมได้สามไตรเลยนะเอาให้สามรอบ
วันนี้ออนไลน์นะครับ
ทำบุญออนไลน์ได้แล้วอนุโมทนา
มูลที่แล้วก็ของวัดเบญจมบพิตร
ครับผมฉะนั้นญาติโยมท่านนายมสุพจน์ช่างภาพนี้มาทุกปีครับเป็นช่างภาพกิตติมศักดิ์ครับ
มาทุกปีครับ สาธุนะหนึ่งเก้าหกนะหนึ่งเก้าหก
รอบและผ่าน
รอบดนตรีนะครับ
มี
ชุดบ้องครับ
อ่า
อ่า
วันนี้มาร่วมหลายเผ่า
ใช่เป็น
อ่ามีชุดกะเหรี่ยงด้วยแต่
นะทั้งหมดทั้งมวลนี้เข้ามาสู่ร่มพระศาสนาจะได้นุ่งห่มผ้ากาสา
ที่เหลือขยับขึ้นมา เคลื่อนมาเป็นแถว
กราบอาราธนานิมนต์ด้วยความเคารพครับ วัดศรีโสดาพระอารามหลวง และกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับ กับเรียนเชิญท่านประธานครับวางพระไตรเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ครับ จากนั้นเรียนเชิญท่านประธานครับจุดธูปเทียนไตรพระราชทาน มาถวายยังองค์ประธานฝ่ายสงฆ์ครับ ถวายความเคารพครับ อัญเชิญพระไตรพระราชทานถวายแด่พระเดชพระคุณพระธรรมวชิราธิบดีครับ เรียนเชิญทุกท่านประนมมือครับ นะครับและขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานครับ นั่งที่รับรองครับ ครับเมื่อเจ้าหน้าที่ทั้งเก้าท่านดังรายนามต่อไปนี้ครับท่านที่หนึ่งครับท่านว่ากรรมการผู้จัดการบริษัท ซี พี แรม จำกัดท่านที่ห้าท่านธุสาธุสา ธุ ครับ เมตตาพระเดชพระคุณ
นังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมเยโต สัพเพ มณิโชติระโส เว ภวัตวันตรายโย สัมภโร โค วินาวัตวันตรายโย สุขี อโร โก วินา ตรายโย สุขีวะอภิวัน เอ สะ โต อะ ตะ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ท่านวราวุธศิลปอาชารัฐมนตรีสิ้นอันสมบูรณ์ เจ้าหน้าที่จะได้
ที่ พวกเราสีชมพูบอกโยมด้วยสิที่อยู่ข้างนอกนะ อ่าถือพระไตร ให้ลูกพระหลานเณรนะเราเคยมีกรณีที่ มี